ມຶງມາບໍ່ ຮະ ມຶງມາບໍ່ ຮະ ມຶງມາບໍ່ ຮະ ກູບໍ່ໄຫວລະ ຮະ ມຶງມາບໍ່ ຮະ ມຶງມາບໍ່ ຮະ ມຶງມາບໍ່ ຮະ ຮະ ຈຸກ ໄອ້ສັດ ຈຸກ ບໍ່ໄຫວລະ ເອີ ກູກໍສູ້ ກູກໍສູ້ເວີຍ ກູສູ້ໄອ້ສັດ. ເອົາ ອີຫ່ານັ້ນຍັງລໍຢູ່ຫວາ ໂອ້ ກາເນາະ ກາ ເອີ ໄປລະຈ້າ. ເອີຍ ບໍ່ເຫັນເລີຍ ໂອ້ ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ເชี่ຍ ອຸ້ຍ ເชี่ຍ ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ຢ່າມາ ຢ່າມາ ຂໍເອີ
Don't fucking run away from me!
ບໍ່ເຫັນເລີຍ. ເອີ ດີ ໄປໄກໆ ເຮີ້ຍ ເหี้ຍ ລໍຢູ່ ເຮີ້ຍ ເหี้ຍ ໂອ້ຍ ເชี่ຍ ໂອ້ຍ ແມ່ ແມ່ມຶງເອີຍ ແມ່ມຶງ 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 ໂຕດແມ່ມຶງເອີຍ. ເຮີ້ຍ ເหี้ຍ ມັນເຮັດຢາກ ອໍ ມັນບິນແລ້ວ. ໂອ້ຍ ເหี้ຍ ດູດວິນຍານກູຮັບພວກມຶງອະ. ໂອ້ຍ ເหี้ຍ ແໝ ກິນຫົວຄວາຍ ເหี้ຍ.
ໂອ້ໂຫ ເຈຄົນເທບເລ່ນຄ້ອນ.
ຄົນເລີກຄົນກ່ອນ ເหี้ຍ ຄົນເຕັມ ເປັນຫຳ. ນັກມາຍາ ຄວາມສາມາດຄືອີ່ຫຍັງວະ?
12 seconds later.
ຂໍເປັນໝໍຜີດີກວ່າ ເປີດປະຕູວາບເດ.
ชายผู้โชคดี
ເສື້ອໂຊກດີແທ້ບໍ່ ຮະ? ນີ້ໂຮງງານຜະລິດອາວຸດ. ເສົາຢູ່ໃສວະ? ເສົາ
Hi.
ເອີ ໃຜວະ? ເອີຍ ເຈີໝູ່. ຕົກລົງຢູ່ໃສ? ເອົ້າ ໝູນດີຄັບ. ແລ້ວໂຕເມື່ອກີ້ມັນໄປໃສວະ? ເອີ ແຫຼກເລີຍ. ໂອ້ຍ ເหี้ຍ.
ຈ້າ
ເວລາມັນໃຫ້ນະ. ເຮີ້ຍ ເຫັນແລ້ວ ເຫັນແລ້ວ ເຫັນແລ້ວ. ຢ່າແລ່ນເຂົ້າມານີ້ໂຕະ ຢ່າແລ່ນມາ ຢ່າແລ່ນມາໂຕະ ຢ່າ. ເຮີ້ຍ ແລ່ນເຂົ້າມາເຮັດຫຍັງວະ? ຢ່າ ເອີ ຢ່າແລ່ນເຂົ້າມາ ຢ່າແລ່ນເຂົ້າມາ ເອີ ຢ່າແລ່ນໂຕະ ຂໍ ຢ່າແລ່ນເຂົ້າມາ. ເອີ ດີ ໄປໄກໆ. ເຮີ້ຍ ເหี้ຍ.
ໂອ້ ຊ່ວຍ ຊ່ວຍພີ່ນ້ອງແດ່ເດີ ຊ່ວຍພີ່ນ້ອງແດ່ເດີ.
ເອີ ເອີຍ ຢ່າແລ່ນເຂົ້າມານີ້. ເຮີ້ຍ ໂອ້ຍ ເหี้ຍ ຢ່າແລ່ນເຂົ້າມາ.
ຊ່ວຍພີ່ນ້ອງແດ່ເດີ.
ໂອ້ຍ ແລ່ນເຂົ້າມາຫາເหี้ຍຫຍັງວະ?
ຊ່ວຍພີ່ນ້ອງແດ່ເດີ ຊ່ວຍພີ່ນ້ອງແດ່
ໃຜຈະອາສາສະໝັກໄປ?
ຊ່ວຍພີ່ນ້ອງແດ່.
ຊ່ວຍພີ່ນ້ອງ.
โอ้ย เฮีย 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 ยาเมเต ยาเมเต กุดาไซ
ຊ່ວຍພີ່ນ້ອງແດ່.
พี่น้อง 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 อยู่ใส
โอ้โห มันวาร์ปมา
โอ้ย เฮีย เฮีย กูบ่ไหว กูปวดไหม กูไปละ กูไปละ ไปละ ไปละ กูไปละ ไปละ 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 ไปละจ้า.
อุ๊ย จุก อุ๊ย หลบ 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 หลบ.
จุก เออ เอาติดต้นไม้ เอา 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 กูตายละ เอา กูตายละ เอา ติดต้นไม้ เอา เอา กูตายละ เอา กูติดต้นไม้ เอา ติดต้นไม้ เอา ติดต้นไม้ โอ้โห 600 โอ้โห เจ็ด โอ้ เย็ดแม่ม 700 โอ้ 800 โอ้
ตายแน่นอน
เซิร์ฟเวอร์ล่ม โอ้ เกมเซิร์ฟเวอร์ล่ม รอดจากเซิร์ฟเวอร์ได้ แล้วไม่ไผ่มันติดกับดักวะ
ຊ່ວຍແດ່ ມາຮິວແດ່.
แล้วมึงกูไปเกิดບ່ອນໃດນີ້ນະ?
ກໍວ່າແຫຼະ ເກີດຢູ່ໃສ?
โอ้ มึงเน็ต โอ้ย เหี้ย เหี้ยเอ้ย โอ้ย เหี้ย ไกล โอ้ my god อะไรเงี้ย ไปชีด โอ้ย
ຊ່ວຍພີ່ນ້ອງແດ່ ຊ່ວຍພີ່ນ້ອງແດ່.
นี่ทำลาย เจอกูเทศไทยว่าโดนตี
ຊ່ວຍພີ່ນ້ອງແດ່.
เครื่องปั่นไฟยังบ่คืบหน้าไป ใส่เลย
เออ
โอ้ย เหี้ย ตกใจหมด
แม่ง พี่น้องเด้อ.
อย่าล้อมันมาหาเลย หาขอ ล้อหนี ล้อมันหนีจะไปช่วยคน ล้อมันหนีจะไปช่วยคน เอ้า ช่วยใครดีวะ ค่อยไปช่วย
มาแล้ว ອີພໍ່ອີແມ່ຊ່ວຍລູກແດ່ ອີພໍ່ອີ
ມັນໃສ່ຈັ່ງໃດວະ?
ອີພໍ່ອີແມ່ ອີແມ່ ອີພໍ່ອີແມ່ ອີພໍ່ອີແມ່ ອີພໍ່ອີແມ່
ໄປຊະ
ອີພໍ່ອີແມ່ຊ່ວຍລູກແດ່
ໄປຊະ
ອີພໍ່ອີແມ່ ອີພໍ່ອີແມ່
ซ่อม ซ่อม
ອີພໍ່ອີແມ່
ซ่อม สบายหลายชิบหายวะ บ่น่าชวนมาเล่นเลย
ไอ้เหี้ยแค่
มึงก็ช่วยไหมอีพยาบาล เออ โอ้ โอ้ เออ มึงก็อีกคน เออ รีบซ่อมนะครับ รอพ่อมันจะริบบิ้นครับ โอ้ย เหี้ย ตกใจหมด
อีพ่ออีแม่
เฮ้ย เห็นแล้ว ตายเถิน ไอ้โง่
โอ้
เออ กูไปช่วยก็ได้วะ โอ้
ຊ່ວຍບໍ່ທັນແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ທັນຈັ່ງໃດວະ โอ้ แม่งบ่ทันอีหลี โอ้ คนแต่ละคนมาอยู่เซิร์ฟเวอร์ไหนวะ เซิร์ฟเวอร์คนกาก
แล้ว ຮີບມາຊ່ວຍແດ່ເດີ ໃກ້ຈະຕາຍແລ້ວເດີ.
ใบ้ลายชิบหาย นี่ครับ รอเชี่ยหยังครับ
หนี หนี หนี
อยู่ให้โง่เฮ็ดหยังวะ หินบ่อนลับๆ
มันมาแล้ว
อุ้ย เชี่ย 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 เชิด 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 โอ้ย เชิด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  เชิด โอ้ย ขี้ขลาดเอ้ย
ดูในตู้กัน
โอ้ย หัวใจเต้น หมายความว่าไง โอ้ Surprise, motherfucker. ดีดีครับ โอ้
เสร็จกูแน่
เอ้ย บ่เห็นเลย โอ้ ไปแล้ว อุ้ย เชี่ย อุ้ย เชี่ย อุ้ย อุ้ย อย่ามา อย่ามา โอ้ย
Don't fucking run away from me!
บ่เห็นเลย จะแล่นอ้อมเฮ็ดหยังวะ
Shit, shit, shit!
อย่า
Don't do it!
อย่า บ่เห็น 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 บ่เห็นอีหลี
จะตายแล้ว
มึงมาบ่ ฮะ มึงมาบ่ ฮะ มึงมาบ่ ฮะ กูบ่ไปละ ฮะ มึงมาบ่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  ฮะ ฮะ กูจุกไอ้สัตว์ กูจุก กูบ่ไหวละ กูก็สู้ กูก็สู้เว้ย กูสู้ไอ้สัตว์ มา มาบ่ ฮะ ไอ้สัตว์ กูบ่ไหวละ กูบ่ไหวละ ไอ้สัตว์
What the hell?
หมอ
Hey, what happened?
A few moments later. 3 days later.
โอ้ย ชี่เกมปัญญาอ่อนกากชิบหาย
2,000 years later.
หากู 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 ไปกู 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 อีกนิดเดียว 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 กูตาย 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 ตาย กูตาย เหี้ยแม่งเอ้ย สัตว์เอ้ย ตาย ตาย เดดบายโทรศัพท์
เรียกว่า identity.
จูจะเอิ้นเดดบาย จบบ่ เอาอีห่านั้นยังรอดอยู่ว่ะ โอ้ กาเนาะ กา ไปแล้วจ้า ดำเนินการต่อ โอ้ย สัตว์แพะ นี่คือ Dead by Daylight
3 12
พร้อมแล้ว
โอ้ เทรดมา ฆาตกรปะทะ ฆาตกรปะทะ
A few inches later.
แต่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 
หลุดช้าชิบหายโทรศัพท์กากปัญญาอ่อน
แต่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 
แตกกระจกแตกไผทุบวะจ่ายค่าเสียหายน้ำ
บ่จ่ายค่า
เปียก็ต้องเป็นด่านเดิมวะ โอ้ยสัตว์
ขอเบิ่ง
เจ้าของห้องเป็นไผวะตบหน้าค่ะบ่
ว่าอยู่ไสแน่ โอ้โห
หามึงแผนที่วะ เฮ้ย เฮ้ย กันขึ้น เสียงนี้หมายความว่าจังไง การได้ยินนี้หมายความว่าจังไง
เบิ่งแผนที่ก่อน
เอากดดิครับ
เฮ้ย เห็นแล้ว ไผก็บ่ฮู้ ก็บ่ฮู้
ให้ไผก็บ่ฮู้ก็ขึ้นตู่บ่ล่ะ กำลังเสิร์ชหนังตู้ ซึ่งมันเป็นคอม
6.5 hours later.
Yes! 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 Yes!
คนคนเดียวก็สามารถซ่อมเครื่องได้แล้ว
สวย เอามาสวยเลย
เออ ติดเชี่ยหยังวะ
สวยเลย เออ
ตึกว่าจะรอด
โอเค ไปแล้วเด้อ
ไปดิครับ แล้วไม้นี่มันมีไว้เฮ็ดหยังวะ เฮ้ย บักโต ฮู้บ่ไม้นี่มันมีไว้เฮ็ดหยัง
ไม้นี่เอาไว้ร้องคาถาแยกเงา คาถา
แยกเงาพันร่าง กูแยกได้ร่างเดียว
คาถาล่องหน อีพ่ออีแม่
คาถาไว้นี่ คาถาล่องหน คาถาล่อง บ๊ายบาย ไอ้โง่ที่ตายก่อนหมู่
โง่
หนีดิครับ
เอาแผนที่แม่ แผนที่ตก
เอา ลบ ลบ ได้บ่ เบิก เบิก เนียนบ่ เนียน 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 กล้าหาญ
These nuts.
ดี ดีน ดีนกล้าหาญ 17% ว้าว นี่แหละคนกล้าสาว เอ้า หมูป่า คนป่า อย่าบอกว่าจะแดกเนื้อคน หน้าที่โซโล่ โอ้ คนเก่งแบบนี้ ใผจะเฮ็ดได้ โซโล่
What is that?
SCP Foundation เฮ้ย อีหยังวะ บ่แม่นสຽงหัวใจ ຂໍ ບໍ່ແມ່ນສຽງຫົວໃຈ ບໍ່ແມ່ນສຽງຫົວໃຈ ຂໍ ບໍ່ແມ່ນສຽງຫົວໃຈ ຂໍ ອີກສາມເຄື່ອງ. กูก็ตั้งใจถอดรหัส มึงจะบอกเหี้ยอย่างนี้อะไรวะ เจ๊ เอ้ย เจ๊ ดีเจ๊ เออ เจ๊ อีหมอ อีหมอกะหรี่ Black and white.
What is that?
เฮ้ย เดี๋ยว มันปีนยังวะ กูเห็นอะไรแบบๆ อีหมอ มึงซ่อม
3 days later.
เฮ้ย เจซ่อมแล้ว Yes, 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 yes. เครื่องสุดท้าย เฮ้ย หมูตบว่ะ หมูปิ้งโดนตบ เอา ตืด ตูดตีด ลำบากชิบหาย เร็ว เร็ว กูเบื่อเกมนี้แล้ว ขอโทษ กูจะบ่อาสาสมัครไปช่วยค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ยี่ถอดรหัสสำเร็จ 300% ว้าว โอ้ยเหี้ย
Help me!
เฮ้ย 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 เมื่อกี้อย่างกูเห็นนะ เฮ้ย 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 โอ้ย เหี้ย เหี้ย เชี่ย เชี่ย รอบนี้กูจะบ่ว่าช่วยไผแล้ว ไอ้สัตว์ กูพ่ายแพ้ตั้งหลายรอบ ดีโอผู้นี้จะบ่พ่ายแพ้เด็ดขาด ผู้ล่าอยู่ใกล้ฉัน เออ ดี ขอบใจที่เตือน ผู้ล่าอยู่ใกล้ เฮ้ย เหี้ย เฮ้ย เชี่ย โอ้ย แม่ แม่มึงเอ้ย แม่มึง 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 แม่มึงเอ้ย แม่มึง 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 โอ้ย เหี้ย โคตรแม่มึงเลย เฮ้ย เหี้ย มันเฮ็ดอยาก อ๋อ มันบินแล้ว โอ้ย เหี้ย ดูดวิญญาณกูครับ พวกมึงอะ โอ้ย เหี้ย แม่งเอ้ย โอ้ย เหี้ย มึงอย่า เออ อ่ะ สัตว์เอ้ย โอ้ย เชี่ยนี่ อีหอ มึงไป อีหมอ มึงไปใสฮะ อีหมอ อีหมอเฮ้ย อีหมอ โอ้ย เหี้ยแม่งเอ้ย โอ้ย สัตว์ โอ้ย ตู โอ้ย โอ้ย เหี้ยแม่มึง บักเด็กเวร มึงมาช่วยกู มึงเล่นโง่อีกแล้ว ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ย เหี้ยเอ้ย เด็กเปรต โอ้ย เชี่ยเด็กเปรตเอ้ย แม่ง มึงจะโง่เฮ็ดหยังวะ อีดอก มึงเฮ็ดได้ อีดอก โอ้ กดเบิ่งหนังโป๊ อีดอก กูเบิ่ง ขอเบิ่งโทรศัพท์มึงแน่เนาะ บักน้องเวร มึงเบิ่งตู้ โอ้ย เหี้ย โอ้ย เหี้ย อี หนีครับ เออ โอ้ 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 โห โห yes yes โอ้ yes บ่แม่นหยังหรอก กู yes
ไอ้เหี้ย
พ่ายแพ้เลย โอ้ย ไอ้เหี้ยน้องเวรเอ้ย เหี้ยของกูมันอยู่ใด
ฟ้าจบเล่นต่อ
มึงเล่นคนเดียวเถิน ไอ้หน้าหี โอ้ย กูจบเลยไอ้เหี้ย
Fuck it all, fuck it all. Don't give a shit anymore.